ครับวันนี้เราเชื่อว่าทุกคนมีความฝัน แล้วเราต้องรับผิดชอบความฝันของตัวเองใช่ไหมครับเราเป็นคนหนึ่งที่มีความฝันเหมือนกันถ้าเราก็ต้องรับผิดชอบความฝันเราถึงที่สุดวันนี้อยู่ใน ZEN Network เราคิดว่าความฝันเรามันเป็นจริงได้ไม่ยากภายใน สามถึงห้า ปีนี้เราจะเป็นคนหนึ่ง ที่ต้องมีบ้านมีรถ อย่างที่เราฝันไว้แล้วก็มีชีวิตที่เป็น passive จริงๆคือเมื่อเรา เสร็จจากงานตรงนี้แล้วเนี่ยรายได้เราจะไม่มีวันหยุดหย่อนจะเข้ามาเรื่อยๆทุกวันหยุดทุกวันจะเป็นวันหยุดของตัวเสมอไปครับ ขึ้นมาทีไรก็ตื่นเต้นประทับใจทุกที โตไม่ได้ผ่านงานเครือข่ายที่นี่เป็นที่แรกหรอกฮะ พ่อแม่โตเนี่ยเขา ทำงานเยอะมากเลยอ่ะ พอโตเกิดมาโตจำความไม่ได้หรอกโตโตไม่เคยอยู่กับเขา เขาเขาก็ไม่รู้เหตุผลเขาหรอกเขาส่งโตมาอยู่กับป้าตั้งแต่เด็ก ป้าโตไม่มีลูกนะ แต่ก็เลี้ยงโตมาอย่างลูกเขาเป็นเจ้าของร้านดอกไม้อยู่ถนนริมถนนพหลโยธิน ต้องตื่นตีสามไปของตลาดทุกวัน เราเห็นภาพนั้นตั้งแต่เด็กเราก็เออ เราไม่อยากให้เขาลำบากเรามีความรู้สึกเราไม่ใช่ลูกเขา แต่ทำไมเขาต้องมาเลี้ยงลำบากเลี้ยงเราขนาดนี้ เราก็เลยเริ่มคิดทำงานหาเงินตั้งแต่เจ็ดขวบ บ้านเราอยู่ริมถนนพหลโยธินใช่ไหมฮะ ข้างๆบ้านน่ะก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ เราจะไปเก็บหนังสือพิมพ์อ่ะทุกวันที่เขาที่เขาจะทิ้ง เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แล้วเสาร์อาทิตย์เนี่ยป้าเดี๋ยวจะกลับไปหายายที่จังหวัดสมุทรสาครเขาก็จะมีงานวัด งานวัดก็จะมีหนังกลางแปลงใช่ไหมฮะ บอกว่าหนังสือพิมพ์ที่เก็บน่ะไปขาย เก็บมาฟรีแต่ขายคู่ละบาท คืนนึงอ่ะเจ็ดขวบต่อหารายได้ต่อคืนอ่ะหนึ่งร้อยบาท สมัยนั้นน่ะก๋วยเตี๋ยวชามละสองบาทเองโตเก่งไหม เพราะเราไม่อยากพึ่งป้าไม่อยากให้เขาต้องลำบากหาเงินมาเลี้ยงเรามาก เราก็มันเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความต้องการเหมือนเด็กคนอื่นอยากมีของเล่นอยากมีขนมกินแต่เราไม่เคยขอเขา เราก็ทำงานเลี้ยงตัวเองมาตลอดจนม หก เราก็เริ่มขอหนังสือจากเพื่อนขอซื้อเพื่อนบ้างอะไรบ้างเพื่อนที่อ่านหนังสือบางทีเขาก็ไม่ได้สะสม อพาร์ตเมนต์ข้างๆเขาก็อ่านหนังสือเขาก็ทิ้งเราก็เก็บมาขายม หก โตมีรายได้จากการขายหนังสือเนี่ยทุกวันหลังเลิกเรียนโตจะแบกกล่องหนังสือเก่าๆไปขาย โตตอนนั้นโตขายได้เดือนละ หกพัน บาท เราก็เอาเอาเงินตรงนี้ส่งตัวเองเรียนซื้อหนังสือซื้อชุดนักเรียนเองหมดเราไม่เคยขอเงินป้าเลยแม้แต่บาทเดียว จนเรามีโอกาสเอ็นทรานติดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตรวจสอบเข้าไปเป็นคะแนนอันดับหนึ่งของมหาวิทยาลัยครับ ในระหว่างเรียนเนี่ยเราเรียนคณะศึกษาศาสตร์โตเป็นนักพละศึกษาเนอะ ตอนหลังเลิกเรียนโตก็พาตัวเองอ่ะ ไปสอนว่ายน้ำทุกเย็น แต่ไม่เคยไปเที่ยวกับเพื่อน เสาร์อาทิตย์ก็สอนว่ายน้ำ ตอนนั้น ทองก็ขยับมานิดนึงที่ราคาประมาณเกือบ ห้าพัน ตัวสอนว่ายน้ำเนี่ยได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท พอจบมหาวิทยาลัยเนี่ย เราก็ออกมาทำงานระหว่างทำงานเราก็ระหว่างเรียนก็ทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนั้นเนี่ยตัว ป้าบอกว่าแกช่วยรับราชการทีเถอะเป็นเกียรติกับวงตระกูล ตัวก็ไปสอบรับราชการสังกัดกทมตัวสอบได้คะแนนอันดับหนึ่งของกทมในปีนั้นนะครับ แต่เราเข้าไปทำงานเนี่ยเราเข้าไปมองถึงว่าสูงสุดในตำแหน่งที่เราได้รับอ่ะคือผอ.โรงเรียนผอ.ตอนนั้นน่ะท่านก็ไม่ได้ดูถูกท่านหรอกท่านก็อายุมากอ่ะขับรถก็อายุมากประมาณเดียวกับท่านงอบเงียบงอบเงียบทำงานเราก็มองโห เฮ้ย เราคิดว่าชีวิตข้าราชการของเราอ่ะสูงสุดก็คือเป็นผอ.โรงเรียน แล้วถ้าเกิด วันนี้เรามองว่าสูงสุดของเราอ่ะตอนนั้นน่ะท่านเงินเดือนสองหมื่นเจ็ดพันอ่ะ ตัวเข้าไปอ่ะ จำได้ใช่ไหมตัวสอนว่ายน้ำตอนระหว่างที่ตัวเรียนตัวได้หนึ่งหมื่นบาท ตัวสอบเขารับราชการเนี่ยเงินเดือนเดือนแรกตัวประทับใจมาก หกพันเก้าร้อย บาท ตัวไม่ได้เห็นแค่เงินหรอกแต่ตัวมองว่าถ้าเกิดตัวมีความฝันใช่ไหมต้องรับผิดชอบความฝันตัวเองอยากมีบ้านอยากมีรถอ่ะถ้าเกิดตัวรับเงินเดือนแค่นั้น หกพันเก้าร้อย บาทตัวจะมีมันได้ตอนตัวอายุเท่าไหร่ดีอ่ะ แล้วกว่าเราจะเป็นผอ.ต้องเหยียบย่ำเพื่อนพี่รุ่นพี่ไปอีกเท่าไหร่ต้องปีนข้ามเข้าไปอ่ะตัวคิดว่าออกมาดีกว่าอยากเป็นเจ้าของกิจการตัวเองตัวมาเปิดกิจการสระว่ายน้ำทำเป็นสระว่ายน้ำในหมู่บ้านนะฮะก็เช่าเขาทำตัวทำอ่ะตัวทำรวยมากเลยอ่ะ คือทำจนมีบ้านมีรถตัวซื้อได้เงินสดบ้านหนึ่งล้านบาทซื้อได้เงินสดครับ รถหนึ่งล้านสองแสนบาทเราก็ซื้อได้เงินสด เราทำอย่างเงี้ยแต่มันมีข้อจำกัดฮะส่วนใหญ่อะหมู่บ้านจะให้เช่าประมาณ สามสี่ ปีพอถึงสี่ปีปุ๊บเห็นเราทำรวยปั๊บก็ไม่ต่อสัญญาทำเอง เราทำวนๆอยู่แบบเนี้ยสี่หมู่บ้าน เสาร์อาทิตย์ไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนกับเพื่อนเลยเพราะเป็นวันที่เราต้องทำมาหากินใช่ไหมฮะอาทิตย์หนึ่งอะได้สามสี่หมื่นสามสี่หมื่นเราอยากไปเที่ยวไหนไหม ไม่อยากอะอยากได้เงินแต่พอเห็นเพื่อนเที่ยวก็แอบอยากนิดนึงช่วงเวลานั้นน่ะตอนโตทำสระว่ายน้ำอยู่มีผู้ปกครองเด็กท่านหนึ่งมาชวนโตครูโตพี่มีอะไรดีๆจะเล่าให้ฟังโตในใจเฮ้ย มาแล้วงานเครือข่ายแน่นอนเลย ใช่เลยตัวนั้นเป็นงานเครือข่ายตัวหนึ่งเป็นรูปตัว เอ ยิ่งใหญ่มากในประเทศไทย ใช่ ตัว เอ นั้นน่ะสอนให้โตเนี่ยอดทนหิ้วเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองอากาศสาธิตเที่ยงวันยันเที่ยงคืนอ่ะ ทำอยู่ประมาณสองสามปีโตเฮ้ย ทำไมชีวิตเราอนาถอย่างนี้วะ แต่แต่ผมมองว่ามันตอบโจทย์อะเราอยากมีความฝันอยากแบบสำเร็จอย่างนั้นอยาก passive อะ เฮ้ยแต่คิวอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วอะเหนื่อยมากเลยอะ แล้วทำไปทำไปกว่าจะได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าจะได้เหนื่อยมากเราคิดว่าอืมเอาไงดีตัดสินใจสปอนเซอร์ตัวเองออกมาอีกเข็ดแล้วงานเครือข่ายเราถอยมาก้าวหนึ่งทำงานสระว่ายน้ำตัวเองต่อไป ปั๊บผ่านไปปีหนึ่ง มีครูคนหนึ่งเป็นรุ่นน้องที่โตจ้างมานี่แหละบอกพี่หนูมีธุรกิจตัวหนึ่งโตเฮ้ยมันมาอีกแล้วธุรกิจอีกตัวหนึ่งแล้ว พี่ตัวนี้ดีพี่ไม่ต้องขายเลยอ่ะเฮ้ยก็เราไม่อยากขายอ่ะ ไม่อยากออกไปคิ้วเครื่องกรองน้ำขายขายขายแล้วอ่ะแต่ไม่อยากอยู่ในวังวนของการขายแล้วน้องมาถูกใจมากน้องบอกว่าพี่ตัวนี้ดีมากพี่ไม่ต้องขายพี่กินอย่างเดียว ขึ้นต้นด้วยตัว ยู ตัวเนี้ยอาหารเสริมอ่ะมี พี ดี อาร์ ด้วย พี ดี อาร์ คืออาหารเสริมที่กินแล้วได้รับแบบอะไรนะใบรับรองทางการแพทย์ว่ามันรักษา รักษาโรคได้อะกินไปกินไปเออดีว่ะไม่ต้องขายเลยอ่ะกูกินอย่างเดียวเลยเดือนละห้าพัน ในที่สุดผ่านไปหกเดือนสินค้ากองเต็มบ้านกินไม่ไหวอ่ะรักษายอดก็ไม่ไหวอ่ะ สำเร็จไหมชีวิตเครือข่ายของเราที่ผ่านมา ไม่สำเร็จเราตัดสินใจปิดใจกับงานเครือข่ายณบัดนั้น จนเรามีโอกาสเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเป็นโอกาสทองของชีวิตเราได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่วัดตัวไปถือศีลที่ลพบุรีเขาเป็น upline ตัวเองเขาเป็นผู้เปิดโอกาสให้เราเจอธุรกิจ ZEN Network ขอเสียงปรบมือให้คุณปูสิริมาพิษปัญญาครับ คือเขามีเทคนิคของเขา เขาโทรไปหาโตพี่ ไปกินข้าวกับหนูไหมเอาดีสิกินข้าวนี่มากินข้าวเมืองทอง โตเอามากินข้าวมาถึงมาเจอบรรยากาศเลยปรบมือปรบมือต้องเอาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ก่อนหน้านี้เขาไปหาโตที่บ้านครั้งหนึ่งเขาไปถึงพี่หนูมีอะไรจะให้พี่ น้ำมันสกัดเย็นสี่ตัวรวมกัน น้ำมันสกัดเย็น หน้าตาตอนนั้นโตคิดว่าทำไมมันโอท็อปขนาดนี้ แต่โตก็เปิดใจกินมันสุดยอดแล้วโตเป็นคนที่ชอบจับผิดคืออะไรที่ไม่ผ่านโตเนี่ยโตจะไม่ผ่านปากโตไปบอกผู้ปกครองเด็กหรือบอกใครๆเด็ดขาด พี่น้ำมันสกัดเย็นโตก็เลยเอาไปแช่ตู้เย็นเลยช่องฟิตเป็นไขโทรไปทันทีไหนบอกน้ำมันสกัดเย็นไงทำไมเป็นไข อ้าวก็พี่ตัวพี่มันเย็นเหมือนตู้เย็นไหมเออว่ะก็ไม่ได้เย็น อ๋อแสดงว่าถ้าร้อนมันละลายใช่ไหมใช่ครับพี่วิ่งลงมาเลยปะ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 เข้าครัวต้มน้ำโยนเส้นโปโลลงไป ละลายเรียบ กินก็ได้วะ เราก็ตัดสินใจกินเซนโปโลคืนแรก ก็นอนหลับสบายคิดว่าโจรขึ้นบ้านก็ไม่รู้เรื่องนอนหลับลึกมากเห็นด้วยไหมครับขอเสียงปรบมือให้เซนโปโลหน่อยครับ คนที่ทำให้โตเห็นธุรกิจจริงๆแล้วคืออาจารย์นัทนะฮะวันนั้นโตมาอาจารย์นัทเขียนแผนด้วยมือเลยนี่ขับแผนหนึ่งนี่ดีมากดีมากโตกลับไปโตตื่นเต้นนอนไม่หลับเลย เฮ้ยแผนการตลาดมันมันง่ายอย่างเงี้ย แล้วเวลาโตทำอะไรโตทำจริงจังทันทีที่โตตัดสินใจว่าโตทำธุรกิจเนี่ย โตจัดบ้านตัวเองอ่ะเป็นห้องประชุมทันทีเลย เจาะกำแพงเลยบื้อติดไว้บอร์ดเรียบร้อยทำเวทีอย่างนี้เลยครับที่บ้าน สร้างบรรยากาศให้ทีมแล้วโตก็ออกชวน ชวนแค่คนที่อยู่ใกล้ๆรอบๆบ้าน ออกไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านนี้ออกไปบ้านนั้นออกไปบ้านนู้นรอบๆบ้านโตเป็น diamond หมดเลย มีแฟ้มนะครับแล้วก็มีกระดาษ เอ สี่ ปากกา โตออกไปเนี่ยโตก็หิ้วถุงกระดาษไปโตตั้งใจให้เขารู้ว่างานเครือข่ายนะมันทำได้อย่างง่ายๆถูกต้องไหมครับ ทำอย่างง่ายๆโตไปเขียนแผนนะง่ายมากกว่านั้นที่โตขี่มอเตอร์ไซค์ไปโตได้มาสอง diamond ครับ ตอนเขามาเปิดใจบนเวทีเขาก็บอกครูโตมาง่ายมากเลยทำไมงงจังมันง่ายขนาดนี้ เขาก็มาเป็น diamond ง่ายๆทุกวันนี้ถ้าโตทำงานโดยไม่มีระบบโตคงส่งต่อให้ไม่ได้ระบบของโตก็เหมือนที่พี่ศรีว่านะฮะหนึ่งสมัครและใช้สินค้าเพื่อหาความประทับใจอย่างน้อย สี่ร้อย พี วี เราบอกเขาว่าอย่างน้อย สี่ร้อย พี วี ทำไมต้องอย่างน้อย สี่ร้อย พี วี ถ้าเราไม่สมัครไม่เป็น สี่ร้อย พี วี ได้ตำแหน่ง member ไหมครับ ไม่ได้ถ้าไม่ได้แนะนำแล้วได้ตังค์ไหมครับไม่ได้สองศึกษาเพื่อเรียนรู้วันนี้เราต้องรู้ครับสิ่งที่เราทำถ้าเราไม่รู้ปัญหาจะ เยอะถ้าเรารู้เยอะปัญหาจะ โตไม่ได้บอกว่าไม่มีปัญหาต้องมีปัญหาครับใช่ไหมฮะแต่จะมีเล็กน้อยสามจัดเวลามาประชุมมีคนถามโตเสมอถาม upline ด้วยว่าวันนี้การประชุมสำคัญไหมสำคัญไหมครับ จริงๆแล้วโตบอกเลยว่ามันจะไม่สำคัญเลยถ้าคุณต้องการรายได้เพียงหลักร้อยหลักพัน แนะนำไปเถอะครับรอบๆบ้านก็ได้หลักร้อยหลักพันแต่ถ้าวันนี้ต้องการได้หลักรายได้หลักหมื่นหลักแสนโตคิดว่าการประชุมสำคัญที่สุดวันนี้อยากได้หลักหมื่นหลักแสนหรือหลักร้อยครับ โอ้พูดเงียบมากแล้วอยากได้หลักล้านใครอยากได้หลักล้านขอเสียงครับโอเค อย่างนั้นการประชุมสำคัญไหมครับ ถ้าเราไม่พาตัวเรามาชาร์จพลังออกไปนะชวนสิบคนอาจมีคนเลิกสิบเอ็ดคนก็ได้ สิบคนนั้นรวมทั้งกูด้วย ใช่ไหมฮะข้อสี่ ชวนเพื่อนอย่างน้อยสองคนทำข้อหนึ่งถึงสี่เหมือนเราแผนการตลาดเรากี่คนครับสำเร็จ สองคนมีนะครับชีวิตนี้กูไม่รู้จักใครเลยสองคนรู้จักไหมครับสองคน ใช่ฮะหาคนเพียงสองคนที่เห็นด้วยกับเราแล้วก็ชวนเขาทำข้อหนึ่งถึงข้อสี่เหมือนเราข้อห้าตัวสำเร็จมาแล้วตัวขอพูดถึงรายได้ตัวเลยจริงๆตัวเข้าในธุรกิจเนี่ยเจ็ดเดือนแต่ตัวตั้งใจทำจริงๆจังๆตอนแรกตัวจับผิดอยู่สามเดือนตัวทำจริงๆจังสี่เดือนตอนนี้ตัวมีรายได้ แปดหมื่นห้าพัน บาทครับ โตเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงจังเสมอโตจะพาคนในทีมงานเนี่ยเข้าเรียนรู้อยู่ต่อเนื่อง แล้วก็จัด House Meeting เนี่ยเป็นประจำ เมื่อวานโตเพิ่งจัดโตจัดทุกเดือนฮะ และต่อไปนี้โตจะจัดทุกสัปดาห์ ทุกครั้งที่โตจัดจะมีคนอย่างน้อยนะฮะห้าสิบคนทุกครั้ง และเมื่อเขาออกจาก House Meeting โตจัดเขามาบริษัทปิดอย่างน้อยนะฮะบอลขึ้นทุกคน สัปดาห์ที่แล้วตามมาบริษัทโกเลยฮะ วันนี้โตขอประกาศเป้าหมายเลยแล้วกัน ภายในธันวาคม สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะ สิ้นปีนี้โตเป็นคนหนึ่งที่ต้องมีรายได้ หนึ่งแสน บาทครับ และภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โตเป็นคนหนึ่งต้องมีรายได้ หนึ่งล้านบาทต่อเดือนครับ เอาละทุกคนคิดว่าโตทำได้ไหมครับ ขอบคุณครับเป็นโตจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ครับ ทุกอย่างจะเป็นไปได้ที่ ZEN Network ครับ